สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นี่ บ้านสองชั้นหลังโตๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับโฉนดครุฑแดงเนี่ย หนึ่งไร่เจ็ดสิบแปดตารางวาขายอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนบาท เฉพาะบ้านเนี่ยครับเขาปลูกไว้สองล้านบาทเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะเนี่ยครับตอนนี้ปลูกแบบนี้ไม่ได้แล้วนะแต่คุณพี่เขาขาย บ้านทั้งที่ดินนะครับ นี่ทางเส้นนี้สามารถไป เส้น สามสี่เก้าสองห่างจากตรงนี้ประมาณกิโลเดียวเองไม่ถึงโลแต่ผมตีให้หนึ่งโลนะครับตรงนั้นน่ะมันจะเป็นวัดหนองสองห้องมีตลาดนัด ทุกวันพุธกับวันอาทิตย์นะครับเนี่ยไปนี่เลยทางเส้นนี้นะหน้ากว้างของถนนคอนกรีตที่ผ่านหน้าบ้านมาเนี่ยนะประมาณหกเมตรยังไม่รวมไหลทางที่ปักเสาไฟฟ้านะครับสองข้างทางก็ประมาณเจ็ดเมตรแหละเนี่ยครับไฟฟ้าแรงสูงด้วยนะ นู่นทางเขาก็จะไปหนองตักยาเนี่ยครับ ประมาณ สี่ห้า กิโลนะครับ ธรรมชาติก็บาทประมาณนี้เลยเนี่ยครับนี่นี่นี่ประมาณนี้เลย อ่านี่ครับนี่ก็เข้าอีกหมู่บ้านหนึ่งรั้วของเขาเนี่ยเนี่ยครับ ยาวมาอย่างนี้เลยหน้ากว้างของแปลงที่ดินเนี่ยนะครับประมาณห้าสิบได้ครับป่ะเดี๋ยวผมพาเดินไปดู อ่าข้างในบ้านกันว่ามีอะไรนะครับ นี่นี่นี่ เขาก็จะประมาณนี้เลยข้างๆบ้านเขาก็จะเอ่อปลูกเป็นต้นขี้เหล็กนะครับ ล้อมบ้านไว้เลย ส่วนด้านซ้ายมือ นี่ข้างรั้วนี่เขาก็จะมีต้นส้มโอนะครับมีต้นมะนาวลูกเพียบเลยครับนี่ เห็นลูกมันไหม เพราะมันคล้ายๆใบอ่ะมันก็จะมองไม่เห็นชัดเจนสักเท่าไหร่แต่เยอะมากนะครับ นู่นรั้วเขา แปลงนี้นะเขาจะล้อมรั้วไว้ทั้งหมดอ่าด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาของบ้านเนี่ยสามด้านด้านหลังเขาจะปล่อยโล่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูอ่าในบ้านกันเลยตรงนี้จะเป็นโรงจอดรถนะครับ เนี่ยเป็นสองคันได้สองคันเขาก็จะมีห้องครัว เขาเรียกครัวไทยนะครับทะลุออกไป ข้างๆเขาเรียกอะไรนะ เนี่ยครับ เห็นไหมเห็นตู้เย็นไหมนะครับเดินเข้าไปเนี่ยจะเป็นครัวไทยเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปตรงนี้เข้าไปดู ด้านในของบ้านกันเลยด้านซ้ายนะครับด้านซ้าย ของแปลงที่ดินของบ้านหลังนี้นะครับ ใหญ่มากนะครับนี่นี่นี่ จะมีแท้งน้ำด้วยนะครับไปะเข้าไปดูในบ้านกัน นี่ห้องโล่งๆใหญ่ๆกว้างๆอย่างนี้เลย นี่คือชั้นล่างนะครับเขาจะปล่อยโล่งๆทั้งหมดเลย อ่า มันจะเป็นเหล็ก คานของเขานะครับจะเป็นเหล็กตัว ซี ใหญ่มากสิบกว่าปีอ่ะ ก็ยังอยู่สภาพดีอยู่เลยนะครับ เห็นร่อง ซีแพค ไหมครับนี่นี่นี่เขาใช้ ใช้แผ่นพื้นสำเร็จรูปนะครับ วางทาบไปไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในของบ้านกัน นี่พื้นปูกระเบื้องหมดเลย นี่ครับ ท้ายบ้าน ชั้นล่างแล้วนะจะมีห้องนอนตรงนี้หนึ่งห้องนะครับนี่ห้องนอนของคุณพี่เขาเขาจะนอนตรงนี้เลย ข้างบนเขาไม่ได้ ตีฝ้าฉาบเรียบไม่ได้ทำอะไรนะครับเป็นแผ่นพื้นเลยอันนี้ก็คืออีกหนึ่งห้องนะครับนี่อีกหนึ่งห้อง ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำตรงนี้ห้องใหญ่มาก นี่ นะครับอ่ะอันนี้จะไปที่โรงรถ นะครับเป็นลานจอดรถตรงนี้อ่ะเป็นห้องจอดรถตรงนู้นที่ผมเปิดตัวนู่นนะครับ หน้าบ้านนะครับ ตรงนี้ที่ผมบอกว่าจะเป็นห้องครัว นี่เลยห้องครัวจะเป็นแบบนี้ครับ นี่แล้วก็เปิดออกไปหลังบ้านด้วย หลังบ้านจะมีที่เหลือ ปลูกสวนได้ด้วยนะครับโอเค อ่านี่ห้องน้ำตรงนี้ชั้นล่างเนี่ยจะมีห้องน้ำสองห้องเนี่ย นะครับเดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันว่าเป็นยังไงนี่ครับชั้นบนจะเป็นบันไดขึ้นแบบนี้ไปเราไปดูด้านบนกัน ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วครับผมนี่ประตูเขาก็จะประมาณนี้ พอเข้ามาเสร็จแล้วข้างบนก็ จะเป็นแบบนี้ครับ การตีฝ้าของสิบกว่าปีที่แล้วข้างบนก็ปล่อยเป็นที่โล่งอีกแหละนะครับนี่โล่งทั้งหมดเลย จะมีหน้าต่างหมดเลยนะ นะครับรอบทิศเลยหน้าต่างเยอะมากแต่ว่าคุณพี่เขาไม่ได้เปิดไว้ ข้างบนมีหนึ่งห้องนะครับตรงนี้ ห้องใหญ่นะห้องนอนมีมุ้งลวดด้วย อ่าข้างบนก็จะเป็นฝ้าแบบนี้นะครับ นี่ข้างบนเนี่ยจะเป็นหน้ามุกออกมา โอ้โหตรงนี้เย็นมากเลยนะครับแล้วก็จะมองเห็นบรรยากาศและธรรมชาติ อันสวยงามของที่ดินแปลงนี้นะครับนี่หน้าบ้านก็จะมีถนนหลวงถนนสาธารณประโยชน์นะครับนี่มองเห็นอย่างเงี้ยเป็นกำแพงบ้านล้อมอย่างนี้มองไปไกลๆนู่น เห็นภูเขา สวยงามมากครับเห็นเพื่อนบ้านนะครับแปลงนี้ไม่เปลี่ยวนะ มีเพื่อนบ้านใกล้ๆนะครับแต่ก็ไม่ได้ใกล้ชิดกันมากข้างหลังบ้านก็จะประมาณนี้ครับ นี่ มีต้นมะกรูดด้วยนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นต้นไผ่ เขามีหน่อให้แล้วนะตรงนี้ครับผมเดินไปแล้วตรงนี้นะ อ่านี่ครับนี่นี่ประมาณนี้เลยหลังบ้านนะครับ ตรงนี้เขาจะมีห้องนอนอีกหนึ่งห้องออกมาจากในบ้านนี้นะครับนี่จะเป็นห้องกระจก เป็นประตูกระจกอลูมิเนียม เขาจะทำห้องนอนไว้หนึ่งห้องปูกระเบื้องด้วยนะ นี่ห้องนอนเยอะมากเลยนะครับเท่ากับข้างบนเนี่ยมีสามห้องข้างล่างมีสองห้องเรียงอ่ะสามห้องเรียงนะครับห้าห้องนะครับบ้านหลังนี้ข้างบนก็จะมีห้องน้ำ นี่ ให้ด้วยนะครับ เรามองไปตรงนี้จะเห็นหลังคาตรงเนี้ยสีฟ้าเนี่ยหลังคาโรงรถกับห้องครัวอยู่อยู่ข้างท้ายนี่นะครับ นี่ส่วนตรงนู้นเห็นหน้าบ้านอย่างนี้เลย โอ้โห อากาศเย็นสบายดีเลยครับนี่ นี่นี่นี่ที่ผมพูดว่าเห็นประปาถ้ามามองมุมนี้นั่น จะเห็นว่าเป็น เป็นวัดนะครับน่ะวัดหนองสองห้องนะครับ เห็นอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยวัดหนองสองห้องมันจะมีตลาดนัดมีชุมชนอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่บริเวณบ้านทั้งหมดเลย ที่ที่เขาทำไว้นะครับชั้นสองเอาไว้รับลมเดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกัน ออกนอกกำแพงไปเลยว่าเป็นยังไงนะครับไปดูด้านหน้ากันนี่ผมมาโชว์ด้านนอกนะครับ นี่ที่เห็นเป็นกำแพงผมขอแก้คำพูดนิดนึงด้านหน้าเนี่ยครับเขาจะมีกำแพงตรงนี้คือด้านหน้าและด้านข้างทางด้านซ้ายมือ ก็จะมีกำแพงสองข้างเท่านั้นนะครับด้านหลังไม่มีถ้าเราหันหน้าเข้าที่ก็คือด้านขวามือทางนู้นไม่มีนะครับมีแค่สองด้านแบบนี้นะครับแปลงที่อยู่ข้างๆของคุณพี่เนี่ยก็คือดงอ้อยเนี่ยนะ เนี่ยครับ เนี่ยหน้ากว้างประมาณเจ็ดสิบนะครับ แปดไร่ขายไร่ละสามแสนแล้วก็แถม ตัวนี้ครับตัวบาดาลเนี่ยเขาเจาะบ่อไว้แล้วครับ คุณพี่ก็บอกว่าดูดทั้งคืนก็ดูดมาแล้วสองวันก็ดูดมาแล้วยังไม่แห้งเลยนะครับตรงนี้แล้วบรรยากาศรอบข้างก็อย่างนี้เลย โล่งๆแบบนี้ครับเห็นทิวเห็นภูเขาเงียบสงบมากเลยครับนี่อย่างนี้เลย เนี่ยครับนี่เพื่อนบ้านอยู่ตรงนู้นนะครับไกลจากเราประมาณสัก สองสามร้อยเมตรนะครับโน่นโน่นโน่น สามร้อยเมตรนะครับนี่ก็มีเพื่อนบ้านแล้วโอเคผมก็จบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ